เตรียมพบกับงานมหกรรมเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี SIS Technology Showcase 2025 พัทยา ที่สุดของเทคโนโลยี เต็มอิ่มกับบูธเทคโนโลยีและโซลูชันจากแบรนด์ชั้นนำครบทุกสาย Cloud AI Security Network IoT Solar และอีกมากมาย และใน EP 2 นี้ เราจะพาคุณเข้าสู่โลกของ Cloud and Enterprise Solution สุดล้ำที่จะพลิกโฉมองค์กรของคุณ Wasabi Cloud Storage ที่เร็ว ปลอดภัย ไม่มีค่าธรรมเนียมซ่อนเร้น พร้อมใช้งานผ่าน SiS Distribution ลงทะเบียนทดลองใช้ฟรี 30 วัน ได้ที่บูธ Wasabi ขยายโอกาสธุรกิจของคุณด้วย AWS Cloud พบกับโปรแกรมพิเศษที่ช่วยคุณขยายตลาดนำเสนอโซลูชันได้เร็วขึ้น พร้อมการสนับสนุนแบบครบวงจรที่บูธ AWS แล้วมาเริ่มต้นความร่วมมือใหม่ไปด้วยกัน SIS Cloud IaaS และ Cloud Platform ที่ตอบโจทย์ทั้งความยืดหยุ่นและคุ้มค่าพิเศษ ย้ายจาก VMware มาสู่ Flex Cloud HPE Storage เทคโนโลยี Server and Storage ที่ขับเคลื่อนด้วย AI รองรับ Hybrid Cloud และโซลูชันระดับองค์กร Z-Stack สร้างและจัดการ Virtual Machines ได้รวดเร็ว ง่าย และปลอดภัย พร้อมระบบบริหารจัดการ Cloud ครบวงจร Dobot Nova หุ่นยนต์แขนกลที่ออกแบบมาเพื่อภาคธุรกิจบริการ รองรับงานอัตโนมัติหลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่ชงกาแฟ ไปจนถึงการให้บริการลูกค้า เพิ่มความแม่นยำลดต้นทุน และเสริมภาพลักษณ์นวัตกรรมให้ธุรกิจ Markforged X7 เครื่องพิมพ์ 3 มิติระดับอุตสาหกรรม พิมพ์ชิ้นงานจริงได้ทันที เสริมความแข็งแรงด้วยเส้นใยไฟเบอร์ ตรวจสอบความแม่นยำด้วยเลเซอร์ใช้งานง่าย แค่คลิกก็พิมพ์ได้เลย Moxa Turbo Ring Solution ระบบเครือข่ายความเร็วสูง พร้อม MXview One สำหรับมอนิเตอร์อุปกรณ์แบบเรียลไทม์ เสถียรมั่นใจใช้งานในอุตสาหกรรมได้เต็มประสิทธิภาพ Zoho เปลี่ยนการทำงานร่วมกันในองค์กรให้ลื่นไหลด้วย Zoho Workplace ชุดเครื่องมือสื่อสาร จัดการเอกสารและโปรเจกต์ครบจบในที่เดียว Foxit จัดการ PDF แบบมืออาชีพ ไม่ว่าจะสร้าง เซ็น หรือแก้ไข Foxit ก็พร้อมให้คุณทำงานได้ทุกที่ ทุกเวลา ทุกอุปกรณ์ Manage Engine ควบคุม IT Infrastructure ได้ดั่งใจด้วยโซลูชัน IT Operations Management ที่ครอบคลุมทั้ง Network Monitoring ITSM และอีกมากมาย Zoom Workplace Platform แพลตฟอร์มที่เชื่อมต่อการทำงานแบบไฮบริดอย่างไร้รอยต่อ ครอบคลุมการประชุมออนไลน์ ระบบแชท การโทร และโซลูชัน Office Digital ในแพลตฟอร์มเดียว พร้อมความปลอดภัยระดับองค์กร ครบทุกโซลูชัน พร้อมผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำใกล้ชิด เจาะลึกทุกเทคโนโลยีในวันเดียว พบกันในวันศุกร์ที่ 17 ตุลาคม 2568 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 16 นาฬิกา 30 นาที ณ นงนุช Tradition Hall พัทยา ใครที่อยากอัปเดตเทคโนโลยี รู้เท่าทันโลกอนาคต และขับเคลื่อนธุรกิจให้ไปได้ไกลกว่าเดิม งานนี้คือคำตอบ ลงทะเบียนวันนี้ เพื่อไม่พลาดเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนอนาคตของคุณ